สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมในวันนี้ก็อยู่ผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะวันนี้ก็อยู่ในแบบ Grow a Garden นั่นเองนะครับผมนะหลังจากที่เมื่อวานนะผมลงคลิปนะครับในเกี่ยวกับบั๊กนกหวีดซีบ้านี่ไปนะครับนะว่ามันสามารถที่จะทำบั๊กล็อกขาได้นะครับนะทุกคนแต่แล้วก็มีน้องๆคอมเมนต์มาบอกว่าพี่มันสามารถที่จะใช้ไอ้เจ้าเชือกตัวนี้ลากมาได้อีกนะครับคือถ้าเราใช้แค่ไอ้เจ้าตัวนี้นะมันจะวิ่งแบบมาอยู่นอกสวนนะครับนะทุกคนถ้าเราใช้เชือกอันนี้นะครับนะเราสามารถที่จะลากไปตามที่เรากำหนดได้นะเอ้ยอันนี้น่าสนใจนะเดี๋ยวลองดูนะว่ามันได้จริงหรือเปล่านะครับนะทุกคนผมบอกเลยถ้ามันได้นี่คือแบบโคตรโกงเลยนะคือมันเป็นการที่แบบทำบั๊กที่ง่ายที่สุดแล้วนะครับผมนะทุกคนแบบไม่จำเป็นต้องรอ cooldown ของสัตว์เลี้ยงของเสืออะไรด้วยนะครับผมนะทุกคนแต่เพียงแค่ต้องมีไอ้นกหวีดนี้เท่านั้นนะครับนะเอ้าเผลอกด โอเคไม่เป็นไรฮะ แล้วก็ทำการไล่ต้อนมันครับ เห็นไหมปล่อยมันจริงๆเราเป่าแล้วก็ปล่อยมันเลยก็ได้นะเดี๋ยวสักพักมันเดินแล้วก็หยุดเองนะครับผมทุกคนซึ่งไอ้บั๊กนี้นะมันสามารถทำได้เฉพาะสัตว์เลี้ยงที่มันมี passive เท่านั้นนะครับแต่ว่าถ้าสัตว์เลี้ยงที่เป็น cooldown นะครับนะครับจะไม่สามารถทำได้นะครับทุกคนเห็นไหมหยุดละไอ้ตัวนั้นเดินเลยฮะเดี๋ยวมันก็หยุดนะครับไอ้ตัวนั้นอะ แต่ไม่รู้หยุดตรงไหนแค่นั้นเองนี่เห็นปะมันก็จะทำการหยุดแบบนี้เลยนะครับนะทุกคนเห็นไหมแล้วก็มันจะแบบอยู่นอกสวนไปหน่อยนะครับทุกคนเห็นปะไอ้ตัวนั้นหยุดแล้วนะครับนี่เห็นไหมมันจะทำการอยู่นอกสวนนะฮะเราสามารถที่จะใช้เชือกลากมาตามที่เรากำหนดได้นะครับเดี๋ยวผมจะลองดู มา อุ้ยได้จริง แล้วก็เอาผมอยากเอาไว้กลางสวนผมเอาไว้กลางสวน นี่ฮะเฮ้ยโคตรโกงอ่ะแต่ว่าบั๊กนี้นะมันต้องลงทุนหน่อยนะเราต้องมีเชือกนะครับทุกคนเห็นไหม มีเชือกฮะเราเดี๋ยวผมจะล่ามให้หมดเลย 1 2 3โอเค ล่ามมาให้หมดเอามาอยู่ตรงนี้ฮะ เฮ้ยโคตรดีอ่ะ ลากมาเข้ากองกันครับผมตรงนี้ โอเค เดี๋ยวผมลากอีกตัวมาก่อน มาเลยมาเลย เฮ้ยโคตรโกงอ่ะโอ้โห คือง่ายมากนะครับนะทุกคนผมแนะนำฮะถ้ามันไม่แก้บังผมแนะนำให้รีบหาเก็บไว้นะครับนกหวีดซีบ้านะครับทุกคนคือแบบโคตรดีนะนี่ฮะ เห็นปะอุ้ยโคตรดีนะครับผมนะขนาดอันนี้ขนาดมีแบบแพนเค้กล่อไว้ตรงนี้นะครับผมนะทุกคนมันก็ยังไม่เดินนะเพราะมันบั๊กล็อกขาไปแล้วนะครับนะทุกคนเดี๋ยวอ่ะไหนๆก็ไหนๆละเอ้า ผมลืมนะครับผมนะอ่ะผมเข้าสลับสวนมันจะหายว่าผมตอนแรกผมจะทำผลใหญ่กันแต่ผมลืมไปว่า ไอ้สวนนี้มันไม่มีเห็ดนี่หว่าเห็ดผมอยู่สวนไหนวะ สวนที่สองป่ะเห็ดอยู่สวนที่สอง โอ้ยไม่เดินด้วยเวลาสลับสวนก็ไม่เดินด้วยฮะโคตรดีอะ นี่ฮะถ้าเราจะคอมโบกันนะเราต้องมีไอ้เจ้าเห็ด300ต้นนะครับนะทุกคนถ้าใครอยากทำแบบผลใหญ่นะครับผมก็แนะนำไว้เลย โอเคเดี๋ยว ทำการเก็บไอ้ตรงนี้ก่อน โอ้ โอเคผมเก็บละเดี๋ยวผมจะวางแพนเค้กไว้สักตรงนี้ก็แล้วกันนะไว้ล่อกบให้มันเดินมานะครับโอเค ผมจะใช้ต้นเบาบับนะครับนะเพราะว่ามันเป็นต้นใหม่ที่ผมเพิ่งได้มาด้วยนะครับนะทุกคนต้นอีเวนต์นี้ซื้อในร้านนี้ระดับ DY ป่ะผมจำไม่ผิดนะครับนะทุกคนโอเคเดี๋ยวผมจะทำการปลูกเลยละกัน เดี๋ยวเรามาดูด้วยนะว่าราคามันเท่าไหร่นะครับนะสำหรับไอ้ต้นนี้ก็วิธีการทำบั๊กก็สอนไปแล้วนะมันง่ายมากนะครับทุกคน โคตรง่ายอ่ะ แต่แค่เราต้องมีของให้ครบแค่นั้นเอง กบ ปะ ลองเลยกบ อบ มาถึงไหมเนี่ยไอ้ฝั่งนี้น่าจะถึงปะ10 stack ไม่แน่ใจแฮะ ผมขอลาก ให้มันมาอยู่ใกล้ๆ โอ้ยอะไรวะน่ะ ผมขอลากให้มันมาอยู่ใกล้ๆแพนเค้กแล้วกันนะทุกคนโอ้ยต้นเหรอ เฮ้ย อะไรทำไมต้นมันเป็นอย่างเงี้ยแปลกๆวะ เฮ้ย มันยาวลงข้างล่างด้วยนะอ๋อมันไม่ใช่ต้นมันเป็นผลมันครับผมนะทุกคน อ๋อโอเค อันนี้ต้นมันครับ เดี๋ยวผมลากไอตัวที่เหลือก่อนฮะ เฮ้ยกบอย่าบังเพื่อน ลากตัวนี้มาก่อนนะ เอามาอยู่ใกล้ๆตรงนี้ก่อนฮะอุ้ย <laughs> แล้วเป็นมันยาวดำดินว่าผมว่าน่าจะติดสปริงเกอร์2อันนี้แน่เลยฮะทุกคน เดี๋ยวเดินมา อุ้ยโคตรดีอะทุกคนถ้ามีเชือกอะโอ้โห เฮ้ยเอาไอ้ตัวนี้หลุดบั๊กเหรอมันเดินไปเดินมาแล้ว อ๋อไม่ใช่มันยังครบเวลา10 วิอยู่ โอ้ย โอเคฮะเดี๋ยวไปดูดีกว่าต้นบอบับ อะไรวะเนี่ยโอ้ยอันนี้มัน <laughs> อันนี้ผม ต้นบองเพชรเมื่อวานนี่หว่า ที่ผมพยายามทำผลใหญ่ฮะ ขายให้หมดเลยแล้วกัน โห เท่าไหร่วะเมื่อกี้ 20,000 ล้านเหรอ เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าต้นบอบเอ้ยติดเรนโบว์ด้วยนะเมื่อกี้ลองดูดิ ว่าต้นบอบว่าจะราคาเท่าไหร่นะครับผม200 โลฮะอันนี้โอ้โห200 โลฮะ ยังใหญ่อ่ะ เดี๋ยวดูราคากันดีกว่า200 โลถึงพันล้านไหม ถ้าเอาจริงสักแบบประมาณ800 ล้านก็ถือว่าโหดแล้วนะ ถ้าถึงพันล้านนี่คือโคตรดีเลยทุกคน ลองขายดู100 ล้าน ก็ไม่ได้แย่ฮะ <laughs> กูประเมินไปซะสูงเลยแต่มาทำผลใหญ่ได้ง่ายนะแต่ว่าราคาค่อนข้างที่จะถูกอ่ะ ติดทองพันล้านครับเดี๋ยวดูติดเรนโบว์ดีกว่าฮะเรนโบว์บัฟเท่าไหร่เนี่ย ไม่ใช่บัฟดิน้ำหนักเท่าไหร่อะ มาดูยังไงวะ ดูไม่ได้ ลองดู 9,000 ล้านว่ะก็ไม่ได้แย่นะทุกคน โอ้ยแม่งต้นแบบ <laughs> ต้นมันอย่างใหญ่เลย อันนี้คือถือว่าเป็นต้นใหญ่ไหมอันนี้ น่าจะต้นใหญ่ปะ ราคาก็ ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะผมรู้สึกมันทำผลใหญ่ได้ง่ายนะ200โลดูดิมันเป็นน้ำเต้าปะ ต้นน้ำเต้าฮะ200โลดิ200โลทั้งนั้นเลย200โลก็ประมาณ100 ล้านนะครับ ถามว่าดีไหมก็ผมรู้สึกว่า ไม่ค่อยจะแพงสักเท่าไหร่ฮะ อ๋อทำไมผมวาร์ปอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ย100 ล้านฮะประมาณนี้ครับผมอยู่ประมาณช่วง100 ล้าน อุ้ยอันนี้ไม่กี่พันล้านฮะน่าจะติดทอง200 โล ส่วนใหญ่สูงสุดก็ประมาณ200 โลแต่ทำไมผลมันเป็นอย่างนั้นวะผมไม่เข้าใจเวลาเก็บทำไมมันเป็นอย่างนี้วะ เนี่ยดูดิ น่าจะเป็นก้านมันแน่เลยแป๊บนึงผมขอขึ้นที่สูงมั้ง ไม่ต้องขึ้นที่สูงหรอกผมน่าจะเป็นก้านมันนะ ก็ไม่มีก้านนี่หว่า <laughs> แล้วไอผลแบบนี้มันคืออะไรวะ มันก็ไม่มีก้านนะ โอเคนะก็เอาว่าสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ต้องขอลากันไปก่อนแล้วกันนะครับนะฮะก็ผลนี้ก็อย่างที่เห็นนะราคาก็เฉยๆนะครับทุกคนไม่ได้แบบแพงอะไรขนาดนั้นนะแต่ก็เก็บไว้ก็ดีนะครับผมนะมันเป็นต้นระดับ DY เลยนะครับอันนี้ ก่อนที่เราจะไปนะผมฝากสปอนเซอร์หน่อยกันแล้วกันนะร้าน Nemo Shop นะครับนะสำหรับใครที่กำลังมองหาสัตว์เลี้ยงโหดนะครับนะเช่นเห็ดตัวนี้นะครับนะทุกคนเห็ดที่ทำบั๊กนี่ก็คือบั๊กมีเยอะมากเอาง่ายๆซื้อมาใช้คุ้มนะครับผมนะฮะร้าน Nemo Shop เลยนะลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผมนะก็ลองเข้าไปดูกันได้นะก็มีบริการรับ gift game pass นะทุก map เลยนะครับทุกคนเฮ้ยอันนี้ยังไม่เดี๋ยว แป๊บนึงนะ200 โลนี่คือยังไม่มีสปริงเกอร์ใช่ไหมเดี๋ยวผมลองใส่สปริงเกอร์ดิ ตอนแรกผมก็นึกว่ามันติดสปริงเกอร์อันเก่าครับผมนะ เนี่ยแต่ว่าพอสปริงเกอร์หมดก็อันใหญ่เท่านี้ ลองใส่สปริงเกอร์ดูครับ อุ้ยใช่หรอผมว่าไม่น่าใช่นะ ลองใส่ดูอ่ะ ลองใส่ดู ว่ามันจะใหญ่กว่านี้ไหมสูงสุดประมาณ200 โลครับที่ผมเคยทำ เนี่ยประมาณ200 โลนี่ เดี๋ยวดูตอนใส่สปริงเกอร์ดูครับว่ามันจะใหญ่ขนาดไหน จัดไปดิโอ้ก็เท่านี้นี่หว่า ก็ไม่ได้ใหญ่นะ ถึง500 โลไหม โอ้ยอย่างนั้นก็200 โล up ว่ะ200 โล up ก็ไม่ได้ดี ว่าทำไมผมกดแล้วผมย้ายมาอยู่ตรงนี้วะ ก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะผมว่า อ่ะลองดูดิ มี500 โลไหมสัก500 โล240ฮะ ใหญ่ขึ้นมากว่าเดิมนิดนึง 3,000 ล้านแน่ อู้2,900เกือบอีกนิดเดียว ก็อยู่ประมาณนี้200กว่าโลนะครับนะใส่สปริงเกอร์ด้วยโอเคเอาว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนละกันนะยังไงก็ฝากร้านสปอนเซอร์ผมด้วยนะครับผมนะเฮ้ยทำไมเวลาผมเดินมา <laughs> ไอ้ผมต้อง warp ไปอยู่ที่เดิมว่าผมเผลอกดตรงนี้เหรอก็ไม่น่าใช่นะ มันน่าจะบั๊กอะไรสักอย่างหรือเปล่า โอเคฮะบายผมเจอกันในคลิปหน้านะครับผมบาย